สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เราพาทุกคนมาที่วัดสาขานะคะ สาขาพระประแดงนะคะ อันนี้ครั้งแรกที่เรามา ดูทุกคน สวยมาก พระประแดงนะคะวัดสาขา นี่จะมี ท้าวเวสสุวรรณค่ะ งดงามมากเหลือเกิน เดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะ มากราบท่าน อันนี้คืออยู่วัดสาขานะคะ นี่ค่ะ วัดสาขา อันนี้จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้จะโบราณมากทุกคน เนี่ยสวยสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาขึ้นข้างบนก่อนนะคะ ก็จะถอดรองเท้าให้ถอดรองเท้านะคะ โอ้โห อันนี้คือด้านบนนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่หงค่ะ หลวงปู่หงพรหมปัญโย นี่ หลวงปู่หงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะทุกคน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จะมีเทวดา ถ้าที่นี่ก็จะเป็นพระแก้วมรกต องค์ใหญ่ค่ะ นี่คือพระแก้วมรกต จะเป็นเทว อุ้ย อันนี้ก็จะน่าจะเป็นเทวดา นี่พระเจ้าตากสินนะทุกคน สวยงามมาก พระเจ้าตากสินค่ะ บารมีปกเกล้าปกกระหม่อมเลย จากนี้ก็ พระพุทธชินราช นี่ก็จะเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ค่ะ หลังจากนี้ก็จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์นะคะทุกคน สมเด็จพุทธจารย์โต รูปเหมือนนะคะ นี่ก็จะเป็นพระพุทธชินราช นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไป ไหว้ ไม่รู้ผู้ใหญ่บ้านไปตรงไหนแล้วนะคะเนี่ย พามา เราอยากมา นี่ก็จะข้างบนนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ จะเป็นศาลา ก็จะมี หลวงปู่หงส์ พระเจ้าตากสินมหาราช พระแก้วมรกต และด้านนี้ก็จะจะจะเป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินเหมือนเดิม แล้วก็จะมีพระพุทธชินราช แล้วก็จะมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนนะคะ ทุกคน